ขอโอกาสหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม เรื่องกรรมที่ทำให้ได้รับผลความไม่ตกต่ำ ภิกษุทั้งหลาย แต่ชาติที่แล้วมาแต่อดีตตถาคตได้เคยเจริญเมตตาภาวนา ตลอดเจ็ดปี จึงไม่เคยมาบังเกิดในโลกมนุษย์นี้ตลอดเจ็ดสังวัตตกัปและวิวัตตกัป ในระหว่างกาลอันเป็นสังวัตตกัปนั้น เราได้บังเกิดในอาภัสสรพรหม ในระหว่างกาลอันเป็นวิวัตตกัปนั้น เราก็ได้อยู่พรหมวิมานอันว่างเปล่าแล้ว ภิกษุทั้งหลายในกัปนั้นเราได้เคยเป็นพรหม ได้เคยเป็นมหาพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครครอบงำได้ เป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวงโดยเด็ดขาด เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ภิกษุทั้งหลายเราได้เคยเป็นสักกะ ผู้เป็นจอมแห่งเทวดานับได้สามสิบหกครั้ง เราได้เคยเป็นราชาจักรพรรดิผู้ประกอบด้วยธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม มีแว่นแคว้นจรดมหาสมุทรทั้งสี่เป็นที่สุด เป็นผู้ชนะแล้วอย่างดี มีชนบทอันบริบูรณ์ ประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการนับด้วยร้อยๆครั้ง ทำไมจะต้องกล่าวถึงความเป็นราชาตามธรรมดาด้วย ภิกษุทั้งหลาย ความคิดได้เกิดแก่เราว่าผลวิบากแห่งกรรมอะไรเราหนอ ที่ทำให้เราเป็นผู้มีฤทธิ์มากถึงอย่างนี้ มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ในครั้งนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ความรู้สึกได้เกิดแก่เราว่าผลวิบากแห่งกรรมสามอย่างนี้แล ทำให้เรามีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากถึงอย่างนี้ วิบากแห่งกรรมสามอย่างในครั้งนั้นคือ หนึ่ง วิบากแห่งทาน การให้ สอง วิบากแห่งธรรมะ การบีบบังคับใจ สาม วิบากแห่งสัญญมรรค การสำรวมระวัง ดังนี้ สาธุค่ะ